ชาวนาอ่วมเรื้อรัง ข้าวนาปังราคาตก หกพันสามร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน ต้องค้างชำระหนี้ธกส กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วิบากกรรมชาวนากาฬสินธุ์เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรัง หวังขายได้ราคาสูง มีเงินใช้หนี้ธกส กลับต้องพบกับความผิดหวัง และประสบปัญหาขาดทุนซ้ำซาก เนื่องจากตลาดรับซื้อข้าวเปลือกตั้งราคาให้เพียงตันละ หกพันสามร้อย บาท ขณะที่ผู้ประกอบการรถรับจ้างเกี่ยวข้าวเห็นใจเพื่อนชาวนาที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต้นทุน การผลิตที่สูงลิ่ว โดยคิดค่าจ้างเพียงไร่ละ หกร้อย บาท สวนกระแสน้ำมันแพง เพื่อช่วยเหลือเพื่อนชาวนา วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการติดตามบรรยากาศการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรังของเกษตรกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในเขตใช้น้ำชลประทาน พบว่าเริ่มลงมือเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้ว โดยมีความหวังว่าราคาข้าวเปลือกจะสูง เนื่องจากหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ไม่ได้ทำนาปรัง และมีความหวังว่าจะนำเงินที่ได้จากการขายข้าวเปลือก ไปใช้หนี้ธกสและค่าปุ๋ยเคมี แต่พอเริ่มต้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวเท่านั้น ความฝันก็พลันสลาย เนื่องจากตลาดรับซื้อให้ราคาเพียงตันละประมาณ หกพันสามร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาท หรือกิโลกรัมละ หกจุดสามศูนย์ ถึง หกจุดแปดศูนย์ บาทเท่านั้น ชาวนาบ้านตูม หมู่ที่สี่ ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า ต้นทุนทำนาปรังยังสูง ทั้งนี้มีผลสืบเนื่องจากภาวะราคาน้ำมันแพง ส่งผลกระทบถึงค่ารถไถที่คิดราคาค่าจ้างไร่ละ หกร้อย บาท ปุ๋ยเคมี สองกระสอบ ราคากระสอบละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่ารถเกี่ยวข้าว หกร้อย บาท ค่ารถขนส่ง หกร้อย บาท บางรายชาวบ้านต้องเสียค่าน้ำมันสูบน้ำอีกด้วย ทำให้ต้นทุนสูงเฉลี่ยไร่ละ สี่พัน บาท ขณะที่ผลผลิตข้าวเปลือกได้ประมาณไร่ละ สามร้อย กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ ห หกจุดสามศูนย์ ถึง หกจุดแปดศูนย์ บาท ได้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน บาท หากลบกลบหนี้แล้วขาดทุนยับเยิน ซึ่งถือเป็นปัญหาขาดทุนเรื้อรังและซ้ำซาก ที่ชาวนาประสบหลายปีติดต่อกัน ทำให้ชาวนาส่วนใหญ่ยังยากจนและต้องค้างชำระหนี้ธกส.เพราะขายข้าวขาดทุน ด้าน นายทองพูนลักษณะสายอายุ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเป็นชาวนาและผู้ประกอบการรถรับจ้างรถเกี่ยวข้าว บ้านเหล่า หมู่ห้า ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวว่า ผลกระทบจากราคาน้ำมันแพงลิตรละกว่า สามสิบ บาท ส่งผลให้ราคาปุ๋ยเคมี ค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ปรับสูงขึ้นตามกลไก ทำให้ชาวนาหลายรายไม่กล้าลงทุนมาก เพราะเสี่ยงกับการขาดทุนแน่นอน เช่น ลดพื้นที่ทำนาปรัง และใช้ปุ๋ยเคมีน้อย จึงไม่เพียงพอกับความต้องการของต้นข้าว ข้าวนาปังจึงให้ผลผลิตต่ำ สำหรับตนคิดว่าค่าจ้างเกี่ยวข้าวไร่ละหกร้อยบาท โดยยอมสวนกระแสราคาน้ำมันแพง และให้ประคองตัวได้ เนื่องจากรู้สึกเห็นอกเห็นใจเพื่อนชาวนาที่แบกรับภาระต้นทุนการทำนาที่สูง และขายข้าวขาดทุนดังกล่าว ทั้งนี้ตนมีที่นาเก้าไร่ และมีรถเกี่ยวข้าวเป็นของตัวเอง จึงประหยัดค่าจ้างเก็บเกี่ยวไปบ้าง อย่างไรก็ตาม ตามที่ราคาข้าวยังตกต่ำเพียงกิโลกรัมละ หกจุดสามศูนย์ ถึง หกจุดแปดศูนย์ บาท หากนำไปขายก็คงเสี่ยงกับการขาดทุนซ้ำซากเหมือนกับเพื่อนชาวนาทั่วไป ครับนี่ก็เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่ หวังว่าจะขายข้าวมาใช้หนี้ทางธนาคารธกสนะครับ แต่ผลผลิต ก็ออกมาได้ไร่ละประมาณ สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เท่านั้นนะครับ เฉลี่ยกิโลกรัมละ หกจุดสามศูนย์ ถึง หกจุดแปดศูนย์ บาทเท่านั้น ได้เงินก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน บาทต่อไร่นะครับ เมื่อมาหักค่าเกี่ยวข้าว ค่าจ้างรถเกี่ยวข้าว ค่าจ้างรถไถ และค่าปุ๋ยนะครับ ก็ขาดทุนกันยับเยินกันเลยทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ